โอ้ เฮ้ยอันตรายมาก ในวันนี้นะคะเราจะมา unbox ดูค่ะว่า มาดูสีกันนะคะ ว่า ขวดจะเป็นยังไง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูนะคะว่าสีเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ ว้าว น่ารักมากเลย ประมาณนี้ สีแฟลชนะคะ ตัวนี้ปาซื้อมา ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ ได้ทั้งหมดหกสีนะคะทุกคน น้องก็จะแบบสีดูน่ารักมาก ค่ะในรูปจริงๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ไม่รู้ว่าทาทับสีอื่นได้หรือเปล่านะ น่าจะได้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ นะคะว่าต่อไปเบอร์อะไร เจเดีย เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ว้าว น่ารักมาก นี่ดิง โอ้ เฮ้ยอันตรายมาก อันตรายมากอ่ะ เราใช้มีคัตเตอร์นะ มันก็เลยแบบ เออ น่ากลัวจริงๆ หักไปเลย จะอันยาวเหลือแค่นี้ เปลี่ยนเป็นใช้อย่างอื่นแล้วกันนะ เอาอันนี้แทนแล้วกัน อันนี้มันอ่อน อุ้ยน่ากลัวว่ะ แชเดง แต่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  แชเดง นี่ก็จะเป็นเบอร์หกนะคะ เอฟ จี หก อันตรายจริงๆอ่ะ ว้าว อันนี้ก็จะเป็นดำๆหน่อยอ่ะตัวเองไหนลองดิ อุ้ยสีแน่น เจเดียง เจเดียง วิ่งสุดๆไปเลย <laughs> ขำอ่ะ มีคัตเตอร์หักอ่ะ อันตรายเนอะคัตเตอร์แบบนางหักเลยอะดูดิ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีแดงๆหน่อยนะคะทุกคนก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ นี่ นะคะจะเป็นสีนี้ แช่เดม จือ วิบวิบวับวับนะคะ สีแดง ออกแดงเลือดหมูนะคะ ขวดสุดท้ายแล้วค่ะ เออ ชดาว มาดูกันนะคะว่า อันนี้จะเป็นเบอร์สามนะคะ จะออกเป็นฟ้าฟ้า ว้าว น้องแบบ ตะกันตาสุดๆไปเลย ลองทาให้ดูนะคะ นี่ ก็น่ารัก ชื่อเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นของ ชานิต้านะคะ หรือใครจะอ่านเป็น ชานิทา ชานิตาก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เนาะว่าใครจะอ่านเป็น แบบไหนเนาะ เซตนี้ก็จะมีทั้งหมดหกสีนะคะ ที่ปลาสั่งมาเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ ก็จะแบบน้องๆก็จะน่ารัก สีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบถ้าเราเปิดแฟลชนะคะ สีน้องก็จะวิ้งสุดๆไปเลยทุกคน แบบต้องมาลองทาที่ร้านปลานะ บอกเลยค่ะว่าถูกใจแน่นอน นะคะ ลูกค้าก็เข้ามาใช้บริการที่ร้านปลาเนาะ ปลาก็แนะนำเป็นสีแฟลชนะคะ น้องก็กลับไปคิดหนึ่งคืนแล้ว น้องก็กลับมาทำสีแฟลชค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยลูกค้านะคะ ก็ถ้าใครอยากได้แบบงานเพ้นท์ด้วยใช้สีแฟลชแบบนี้นะคะ ก็มาทำที่ร้านกับปลาได้เลยนะทุกคน ยังรับลูกค้าอยู่นะ รีบๆมากันนะคะ และนี่ก็คือผลงานนะคะของปลาเองค่ะ ก็ถ้าใครอยากทำเล็บสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มาทำกับปลาได้นะ ปลายังเปิดรับลูกค้าทุกวันนะคะ ก็แอดไลน์แอดนะคะ lalanails มาได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของปลาไว้ด้วยนะคะ